ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
ริมทะเลรีสอร์ท
ริมทะเลรีสอร์ท
ที่เกาะล้าน
อ๋อมาอยู่ริมทะเลพอดี
ใช่
อ๋อมาเลยชื่อริมทะเลเราพักตัวไหนนี่
นี่เราพักโซนนี้
อ๋อนี่ล่ะ
ใช่
ห้องนี่ล่ะ
ใช่
โอ้
เลือกเลยนะอยากพักห้องไหนนี่
โอ้นี่ต้นสะเดานี่
ตบ <laughs> ต้นสะเดา
ใช่ไหม เฮ้ย ข้างในมีอ่าอะไรไม่รู้
อุ้ยไปดูดิอ่างอะไรนะ
นี่ ไปดูกัน
ไป
โอ
ว้า
้
ว
มีหมาด้วย
อุ้ยไหนไหนดูดิ
โอ้หมา
สวัสดีค่ะพี่ม้าออนภา โอ้โห บินเข้าไป
มีแก้ววงแก้ววายด้วยเฮ้ยอุ๊ยนี่อะไรเนี่ยนี่ตู้เก็บเสื้อผ้าเหรอ
ไหน อุ้ย
นี่ตู้เก็บเสื้อผ้าเหรอ
เปิดดู
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ตู้เย็นอู้นี่มันตู้เย็นเหรอ อู้นี่มันตู้เย็นหรือตู้เก็บเสื้อผ้าเหมือนอันนี้เลย
อะ
เหมือนที่เขาล่านี่
อ๋อกระเป๋าเดินทาง
เห็นไหมใช่กระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าเดินทางใช่ไหม
ใช่กระเป๋าเดินทางออก้ตามความฝัน
โอ โอ้นี่มีชูอาโนอานะ มีโล่ด้วย
มีโล่
กระเป๋า
มีโอ้ยกระเป๋าแท้อะกระเป๋ายังเป็นของแบรนด์ริมทะเลเลยนะคะ ริมทะเล เลิศมากเลยอ่ะโอ้ยสวยเธอต้องใส่ไอ้นี่แล้วชุดแบบที่เดินชายหาดอ่ะ
อะไร
สีขาวใส่หมวกแบบบานๆอ่ะแล้วก็เดินแล้วใส่สะพายกระเป๋าแบบนี้นะ
ไปดูห้องน้ำดีกว่า
เออ
ไปดูห้องน้ำอู้
อุ้ยเป็นยังไง
ที่ดูห้องน้ำดิ
ว้า ว
เห็นไหม อ๋อนี่โอ้โหฝักบัวยักษ์
อุ้ย ผักบัวยักษ์
โอ้อ๋ออันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าเหรอ
ลองดูดินุ่มไหม
นุ่มมากเลยนี่ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
ใช่เปล่าเขาให้เช็ดเท้า
ใช่ไหมอ้าว มัน
นี่นี่นี่ผ้าเช็ดหน้า
อ๋ออันไหน
อันนี้นี่ผ้าเช็ดเนี่ยผ้าเช็ดหน้าเช็ดหัวนี่
อันนี้ล่ะ โอ้แข็งกว่านั้นอีก อันนี้ยังนุ่มกว่าเลยอันนี้แข็ง ผมว่าทุกคนต้องเคยเจอนู่มันนิ่มมากดูผ้าเช็ดเท้านี่
สวายดูมันมีกระจกที่แบบมองหน้ามองหลังได้เห็นไหม
โคลายนี่หล่อที่หาเลย ใครก็ได้มาเอาควาหล่อผมไปทีด้วย <laughs> กระจกวิเศษเอ๋ย
เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ย
ใครหล่อเลิศในปัตตภี
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เจอที่นอนผมแล้วดู
ไหน
ที่นอนผม มันนี่มันเล่ยังไงเนี่ย
ฮะ
มันมาทานยังไงนี่
อันนี้เหรอ
อ๋อมาเป็นเรือเหรอ
ไอ้
อ๋อมาขี่เรือได้
ไม่ใช่มันเป็นเครื่องดนตรีแต่มันต้องหาไม้ตีก่อนนะที่มัน
ไม่ใช่เหรอ อ๋อมันเป็นเครื่อง อ๋อมาเป็นเครื่องดนตรีเหรอ
ใช่เป็นดนตรีแบบจู่เกิ้งอ่ะ
อ๋อ โต๊ะ
แบบจีนอะ
ยังไงกูเกิลจะดีอย่างนี้เหรอ
อาใช้นิ้วดิดติ้ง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 
ดิงดิงเดี๋ยวดิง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 
เหมือน ไหนที่นอนนอนยังไง เฮ้ยเหมือนเปเด็กสมัยก่อนเลยอะ โอ้เขามีหมอนข้างให้ด้วย
จุกดูดูพี่โอ้โลแลเกอ
เป็นอะไร
แต่นี่นะ นิ่มมากเลย มันได้ดื้อดู
โอ้
มีสปี
ดีอะ
ดึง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 ทะเลรีสอร์ทนี่
เกาะล้านจ้ะ
ใช่ก็มาก่อนร้านที่นี่วิวสวยนะถ้าชอบวิวนะเข้าไปดูรีวิวหลายๆที่ก็ได้ที่นี่สวยมากแล้วก็มองไปริมหน้าต่างนี่เห็นวิวทะเลสวยมากเลยนี่ลองดูดิเห็นไหมเห็นวิวทะเล โอ้เห็นไหม
อ๋อนี่ลูกพี่นี่
เฮ้ยลูกพี่ออกไปทานอะไรตัวนั้นน่ะ ลูกพี่ ออกไปทานอะไรตัวนั้นโอ้เดินนี่จะโดดทะเลหรือเปล่านี่ใจเย็นๆโอ้ เบอร์บายโช